ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีล สมาทานเป็นกรรมฐานแล้วต่อนนี้ไป ก็ขอได้โปรดสดับเรื่องราวของพรหมวิหารสี่ สำหรับการเจริญกรรมฐานบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ขอได้โปรดจงอย่าทิ้งอารมณ์ของอานาปานุสติกรรมฐาน หรือว่าคำภาวนาใดๆที่สามารถทำกำลังใจของท่านให้พ้นจากความฟุ้งซ่านของจิต หมายความว่า จิตเอาอารมณ์อื่นเข้ามาคิดแทน การฝึกสมาธิย่อมมีมีประโยชน์กำลัง ในการที่ให้กำลังจิตมีกำลังควบคุมด้วยอำนาจของสมาธิ เมื่อจิตมีกำลังควบคุมด้วยอำนาจของสมาธิแล้วเมื่อจิตเยือกเย็นปัญญาก็เกิด เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ การเจริญพระกรรมฐานที่ทำกันได้ดี ก็เพราะว่าหนึ่ง ถ้าจิตต้องการคิด เราก็หาทางคิดในขอบเขตในวงการของกรรมฐานบทนั้นๆ แต่เห็นว่าจิตซ่านออกไป กำลังใจคุมไม่อยู่ อย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมครู ทรงแนะนำให้ทิ้งอารมณ์คิดเสีย หันมาจับอานาปานุสติกรรมฐานคือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก ถ้ากำลังจิตเป็นสุขทรงตัวดีที่เรียกกันว่าเอกคตารมณ์ มีอารมณ์สบายใจไม่สอดสายไปหาอย่างอื่นก็หันเข้าไปใช้การพิจารณาใหม่ เพราะทำกรรมแบบนี้ผลดีจึงเกิด ถ้าหากว่าทำกันประเภทส่งเดชมันก็ใช้อะไรไม่ได้ ให้ประการหนึ่งอารมณ์สมาธิก็ดี อารมณ์คิดก็ดี คิดหมายว่าต้องคิดอยู่ในขอบเขตของวงการกรรมฐานที่เราต้องการ ก็จงอย่ามีแต่เฉพาะเวลาที่เราใช้อารมณ์สงัด หรือว่าเวลาสงัดที่เช่นตั้งเวลาไว้ว่าเวลาสองทุ่มบ้างสามทุ่มบ้างตีหนึ่งบ้างตีสองบ้าง ถ้าใช้เฉพาะเวลาอย่างนี้แล้วก็บรรดาท่านพุทธบริษัทไม่มีผล กำลังใจของเราที่เรียกกันว่าสมาธิคือการทรงกำลังจิต ให้มันคิดอยู่ในรอบในขอบเขตของกรรมฐานที่เราต้องการ ว่ากันตามปกติก็คือทั้งวัน ถ้าจิตเรามีงานอย่างอื่นก็ทำอย่างอื่นไป จิตว่างจากงานนั้นเมื่อไรก็หันเข้ามาเจียดจับอารมณ์ของกรรมฐานอย่างนี้ ทั้งสมถะและวิปัสสนาจะมีผลกับท่านโดยรวดเร็ว และก็เกินคาด อย่างที่บรรดาท่านพุทธบริษัท ใช้อารมณ์ฝึกมโนมยิทธิก็ดี ฝึกทิพยคุยานก็ดีที่ได้ยาก นั่นก็หมายความว่าทิ้งอารมณ์คือไม่ทรงอารมณ์ไว้นี่อย่างหนึ่ง และรายการที่สองเวลาที่กระทำตั้งใจคิดอยากจะเห็นคิดอยากจะไปเกินไป จัดว่าเป็นอุทธัจจะ ในนิวรณ์ห้าประการ อย่างนี้ไม่ได้ผล เขาต้องใช้คำภาวนาให้จิตมันทรงตัว ถ้าจิตทรงตัวมีอารมณ์เป็นสมาธิสมาธิสุเกิดขึ้นเมื่อไรจิตมีอารมณ์เป็นทิพย์เมื่อนั้น ถ้าต้องการทิพยคุยาน พอเข้าถึงอุปจารสมาธิชั้นสูงอันดับสูงใกล้จะถึงปฐมฌานผลก็เกิด ถ้าต้องการมโนวิธิถ้าจิตทรงสมาธิถึงฌานสี่เมื่อไรผลก็เกิด ผลจะเกิดหรือไม่เกิดมันอยู่ตรงนี้ คือวันทั้งวันเราไม่ทิ้งอารมณ์นั้นผลมันจึงจะเกิด ไม่ใช่ว่าจะมาเลือกเวลากันเฉพาะเวลาฝึก เฉพาะเวลาฝึกเราถึงจะใช้อารมณ์นั้นอย่างนี้นานหน่อย ที่ได้เร็วก็หมายความว่าต้องเป็นคนเคยที่ได้มาแต่ในการก่อน ทีนี้สำหรับวันนี้ก็จะขอพูดเรื่องพรหมวิหารสี่คือมีเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร มุทุตาจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใครอุเบกขาวางเฉย วันนี้เห็นจะเป็นการครบคุณของพระอนาคามี ความจริงท่านทั้งหลายที่ทรงพรหมวิหารสี่ เริ่มมาตั้งแต่ต้น จนกระทั่งชนในระดับนี้ การทรงพรหมวิหารสี่ของท่านทรงตัว กว่าจะมาถึงพระอริยเจ้าขั้นพระโสดาบันนั้นพรหมวิหารสี่มันต้องดีแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าถ้าไม่ดีเป็นพระโสดาบันไม่ได้ แต่ว่าคนที่ทรงพรหมวิหารสี่ถ้ามีความจริงจัง เขาก็คิดว่าเริ่มต้นขั้นปฐมของพรหมวิหารสี่ควรเป็นพระโสดาบัน ไม่ใช่ฌานโลกีนี่การเจริญพระกรรมฐานต้องรู้จุด คือต้องรู้จุดที่เราจะต้องลง ไม่ใช่เป็นนักบินที่ไม่รู้จักสนามบินที่จะลง ถ้าไม่รู้จักสนามบินลงไม่ช้าน้ำมันหมดตกลงมาตาย อย่างกับนักเจริญพระกรรมฐานทั้งหลายหาจุดไม่ได้ก็ว่ากันเรื่อยไป คุยกันที่เรื่องนั่งนานภาวนานานเดินนานยืนนอนยืนนาน นั่งนาน เอานานๆเขาว่ากันไม่มีอะไรเป็นผล ผลมันอยู่ที่จิตบริสุทธิ์หรือที่จิตทรงตัว คือผลจริงๆที่เราต้องการก็คือพระความเป็นพระอริยเจ้า อย่างเลวที่สุดเราควรจะเป็นพระโสดาบัน นี่ผมพูดตามความต้องการของพระพุทธเจ้า อย่างดีที่สุดเราต้องการความเป็นพระอรหันต์ ฉะนั้นหากว่าท่านผู้ตั้งใจทรงพรหมวิหารสี่ อย่าลืมนะครับ ว่านักปฏิบัติไม่ว่าปฏิบัติทางโลกทางธรรมชั้นต่ำชั้นสูง ถ้าขาดอิทธิบาทสี่ก็ไม่มีทางมีผล อิทธิบาทสี่คือฉันทะมีความพอใจในอารมณ์ที่เราต้องการ คือในกรรมฐานอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่เราต้องการพอใจคือจิตนึกถึงอยู่เสมอ เหมือนกับชายหนุ่มหญิงสาวที่เริ่มรักกัน ก็นั่งนึกถึงกันอยู่ตลอดเวลาจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลก็นึกอยู่ถึงกันได้เสมอนี่ฉันทะฉันทะความพอใจ ประการที่สองวิริยะความเพียร ในเมื่อไม่มั่นใจว่าเขาจะรักเราแน่ก็ต้องเพียรทำทุกอย่างเพื่อเขารัก ถ้าอยู่ไกลแสนไกลประการใดก็ตามก็ต้องเพียรเข้าถึงกันให้ได้ข้อนี้ฉันใด การเจริญพระกรรมฐานก็เหมือนกันเพราะกำลังใจเรากลับจากอารมณ์แห่งความชั่วมาเป็นอารมณ์ของความดีมันก็ต้องต่อสู้ เมื่อว่าไอ้ความชั่วมันเข้ามาครองจิตอยู่ก่อน เราจะความดีเข้ามาครองเมื่อภายหลัง ผู้ครองก่อนก็ต้องประกาศสงครามกัน เราก็ต้องใช้ความพยายามห้ำหั่นตัวร้ายที่ครองในจิตใจของเราให้พินาศไปให้ได้นี่เป็นความเพียร เราจะไม่ยอมแพ้วันนี้แพ้พรุ่งนี้สู้ใหม่เวลาแพ้นี้แพ้เวลาหน้าสู้ใหม่ คำว่าแพ้หมายถึงการทรงกำลังใจมันทรงไม่อยู่เอาแพ้แพ้ก็เลิก ซ่ายเกินไปก็เลิกมารมสบายตั้งท่าว่ากันใหม่ อย่างนี้ไม่ช้าไม่นานเท่าไรเราก็ชนะ สามจิตตะ เอาใจจดจ่ออยู่ในอารมณ์นั้นตลอดเวลาที่ตื่นอยู่เห็นไหมนะ สี่วิมังสาใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญว่าการปฏิบัติการใช้อารมณ์แบบนี้ ถูกต้องตามคำแนะนำของครูบาอาจารย์คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนแล้วหรือยัง ถ้าไม่ถูกต้องตามนั้นแสดงว่าใช้ไม่ได้ ต้องใช้หลักสี่ประการนี้คุมใจอยู่ตลอดเวลา ความจริงที่จะพูดไปทำไม่ยากไหมผมไม่เห็นยากเลย ถ้าเราเป็นคนเอาจริงที่อย่างไม่มีอะไรจะยาก ไอ้คำว่ายากนี่ก็หมายความว่าจิตกำลังใจไม่มีความจริง หาจริงไม่ได้สักแต่ว่าทำผลุบผลุบโผล่โผล่มีเป็นประเภทศรัทธาหัวเต่าผลุบเข้าผลุบออกแบบนี้มันไม่ได้ทำศาสนาเขาเสื่อมเสียด้วย เออต่อจากนี้ไปก็มาพูดกันถึงการเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร มุทุตาจิตอ่อนโยน มุเบกขวาวางเฉย ตัวนี้ถ้ามีจริงๆจังๆเป็นกำลังของฌานทรงตัว และจิตน้อมเข้าไปถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์เริ่มต้นก็เป็นพระโสดากับสกิทาคา ตอนนี้มาว่ากันถึงเรื่องของพระอนาคามี ได้กล่าวมาแล้วว่าเราควรจะมีความรักในจิตใจของเรา ว่าจงอย่ามัวเมาในกามคุณห้า เพราะการมัวเมาในกามคุณห้าคือรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ไม่ได้สร้างประโยชน์ไม่ได้สร้างความสุข มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ คนที่เขาแต่งงานกันนะเห็นไหมว่าเขาทะเลาะกันมีบ้างหรือเปล่า เวลาก่อนที่จะแต่งงานกันเลือกแล้วเลือกอีกสวยหรือไม่สวยดีหรือไม่ดีแหมเลือกกันจ้ำจี้จำชัย เลือกน้อยเลือกใหญ่สืบสาวราวเรื่องสืบตระกูลกันไม่หวัดไม่ไหว พอแต่งงานกันไม่เท่าไรทะเลาะกันแล้ว ไอ้ความทุกข์ทั้งหลายอย่างอื่นมันก็ติดตามเข้ามา นี่ความสวยความสง่าผ่าเผยที่ต้องการในระดับแรก ในที่สุดความเศร้าหมองมันเกิดทรุดโทรมลงไปทุกวันทุกวัน ดูคนที่เขาแต่งงานผ่านระยะเวลามาประมาณยี่สิบปี แล้วไปขอดูรูปถ่ายที่เขาถ่ายเมื่อวันแต่งงานน่ะมันคล้ายคลึงกันไหม ดีไม่ดีเราอาจจะจำไม่ได้คิดว่าผีหลอกหรือก็ได้มันทรุดโทรมขนาดนั้น มีลูกมีเต้าออกมามันมีความสุขหรือความทุกข์แบกภาระเรื่องการลูกอย่างหนัก ในที่สุดต่างคนต่างตายแล้วร่างกายของคนที่เรารักมันสกปรกหรือว่ามันสะอาด ตอนนี้ต้องเรารักจิตของเรารักกายเราเรียกว่าเรารักตัวเราคือจิต คิดว่าอารมณ์อย่างนี้อาการอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ เราแสวงหาความสุขทำไมจึงจะก้าวเข้าไปสู่ในกฎของกามคุณ มันดึงชาวบ้านให้เขาทุกข์ยากลำบากต้องพลัดพรากจากกัน ปิยโตชายเตโสโก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก พอพลัดพรากจากกันตามกฎของธรรมดาเท่านั้นร้องไห้กันงอแง ทำไมจึงไม่คิดว่าคนเราเกิดมาแล้วมันต้องตาย ญาติผู้ใหญ่คนอื่นเขาตายให้ดูทำไมจึงไม่มอง ไม่คิดว่าไอ้คนที่เรารักของที่เรารักมันจะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัย พอจากกันหน่อยตามกฎธรรมดาก็ร้องไห้อันนี้น่าสังเวชจิต นี่เราใช้เมตตาคืออารมณ์แห่งความคิดรักตัวเองว่าจงอย่าก้าวเข้าไปหาความทุกข์ประเภทนั้นเลย จงใช้อสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติกรรมฐานเข้ามาพิจารณา แล้วก็จับมรณานุสติกรรมฐานคือความตายเข้ามาร่วมด้วยช่วยคิด ว่าไอ้สิ่งสกปรกของร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีนี้ เมื่อมันอยู่ประคองกันอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยไปได้หรือเปล่าหรือว่ามันตายในตายในวันสุดท้าย ก็ปรากฏว่ามันตายถ้ามันตายจากกันจะไปสร้างความลำบากทำไมอยู่คนเดียวไม่ดีกว่าหรือ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเอกายโนยังภิกขเวมัคโคสัตตานังวิสุทธิยา จึงแปลเป็นใจความตามเนื้อความว่ากระทางของบุคคลผู้เดียวจัดว่าเป็นทางเอกเป็นทางนำมาซึ่งความบริสุทธิ์ผุดผ่อง นี่หมายความว่าแค่ตัวเราตัวเดียวเท่านั้นมันก็ทุกข์ พระพุทธเจ้ายังแย้งเข้ามาอีกว่าไอ้ร่างกายของเราที่เราเรียกว่ามันเป็นเราเป็นของเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา นี่เราไม่ต้องการเขาแล้วก็เลยเลยไม่ต้องการเราเสียด้วย ท่านว่าคำว่าเราในที่นี้คือร่างกายเราจริงๆไม่ใช่กาย กายเป็นเรียงร่างที่อาศัยชั่วคราว เราคืออธิสมาทางกายหรือที่เรียกว่าจิตเข้ามาสิงสถิตอยู่ในกายใช้กายเป็นเครื่องเป็นที่อยู่ ใช้กายเป็นแดนอาศัยจะทำอะไรจะพูดก็ใช้กายพูดจะทำใช้กายทำเราจริงๆไม่ใช่กายคือจิต ที่มีความรู้สึกนึกคิดอะไรต่ออะไรต่างๆนี่คือเรา แล้วก็มองดูร่างกายว่ามันเป็นเราเป็นของเราไหมมองเห็นไม่ยาก ตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าร่างกายมันเป็นธาตุสี่คือตัณหาสร้างขึ้น อาศัยธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมีอากาศธาตุวิญญาณธาตุคำว่าวิญญาณธาตุที่เราเรียกว่าประสาทคือความรู้สึก แล้วจิตก็ใช้ทำงานต่างๆเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ทรุดโทรมลงไปทุกวัน มีโรคภัยไข้เจ็บรบกวนมีความหิวความกระหายตลอดเวลาไม่ช้ามันก็ตาย ถ้ามันเป็นเราจริงเป็นของเราจริงมันจะตายได้ยังไง เป็นอันว่าปรงใจเสียว่าร่างกายของเราก็สกปรกมันทรุดโทรมทุกวันมันเป็นของไม่ดี กายนี้เราไม่ต้องการมันอีก และกายคนอื่นเราก็ไม่ต้องการวัตถุธาตุใดๆที่จะเป็นสมบัติต่อไปในเบื้องหน้าไม่มีสำหรับเราคือชาติหน้าชาตินี้ต้องมีต้องต้องกินต้องใช้ ถ้าตายจากชาตินี้เมื่อไรก็เลิกกัน ถ้าคิดอย่างนี้มันก็เลยเป็นพระอรหันต์กันไปเลยพระอรหันต์เขาคิดแค่นี้ ในตอนนี้เราเอาแค่ตัดกามฉันทะกันก่อน ย้อนกล่าวนะจนถึงกามฉันทะ ตอนนี้อนาคามีก็ต้องมีปฏิฆะอีกอันหนึ่ง เธอตัดระงับกามฉันทะได้ตัวนี้ไม่ระงับนะตัดขาดไปเลย ความรู้สึกในเพศไม่มี เจอหน้าคนที่เราเคยรักลักษณะอย่างนี้เราเคยรัก เจอสีสันวรรณะที่สวยสดงดงามที่เราเคยชอบ ฟังเสียงที่เราเคยหลง ดมกลิ่นที่เราเคยปรารถนาแตะรสที่เราต้องการว่าอร่อยเหลือเกิน สัมผัสระหว่างเพศที่เราต้องการอาการอย่างนี้ไม่ปรากฏในจิต มีความรู้สึกอยู่ว่ารูปก็ดี รูปสวยไม่โกหกเดี๋ยวก็พัง เสียงเพราะมันโกหกไอเสียงเพราะเพราะเนี่ยไม่แน่หรอก วันนี้เราได้ฟังเสียงหวานหวานชื่นใจ อารมณ์ใจพูดจา ดีสละสลวยช่วยให้มีความสุขแต่นี่ไม่ดีไปเดี๋ยวก็ด่าส่ง จะไปสนใจอะไรกับเสียงให้กลิ่นก็ไม่กันกระทบจมูกแล้วก็หายไป เยี่ยวรสนี่สัมผัสปลายลิ้นกับกลางลิ้นมีความรู้สึกถึงโคนลิ้นก็หายไป การสัมผัสร่างกายซึ่งกันและกันทุกสิ่งทั้งห้าประการไม่ได้สร้างความสุขไม่ได้สร้างความทรงตัว เราได้มาทั้งหมดเราก็แก่ไปทุกวันมันไม่ได้ห้ามความแก่ เราได้มันมาทั้งหมดเราก็มีการป่วยไข้มีความทุกข์มีความเหน็ดเหนื่อยไม่ได้ช่วยเราหายเหนื่อย เราได้มันมาแล้วเราก็ตายไปคบมันทำไมเลิก พูดกันอย่างย่อๆต่อนนี้ไปก็ว่ากันถึงปฏิฆะคือความกระทบกระทั่งอารมณ์ ความจริงท่านที่ทรงพรหมวิหารสี่ เป็นพระอนาคามีง่ายผมอยากจะบอกว่าบุคคลใดมีความชำนาญในพรหมวิหารสี่ ผมไม่อยากจะบอกว่าท่านได้ได้เป็นเป็นพระโสดาบันเมื่อนั้นเป็นสกิทาคามีเมื่อนี้ ผมไม่อยากจะพูดอย่างนี้ ผมอยากจะพูดว่าบุคคลใดถ้าทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกติ คนนั้นควรจะเริ่มต้นเป็นพระอริยเจ้าโดยพระอนาคามี เห็นไหม พรหมวิหารสี่นี่คุณประเสริฐมาก ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องปฏิฆะคือการที่ไม่ชอบใจ อารมณ์ที่มันไม่ชอบใจที่ไม่เกิดขึ้นกับเรา เราก็มานั่งคิดว่าทำไมที่เราถึงไม่ต้องต้องไม่ชอบใจ วาจาที่เขากล่าวจริยาที่เขาแสดงออก มันมีเหตุมีผลอะไรแล้วมันดีไหม การแสดงความไม่ชอบใจเนี่ยมันดีหรือมันชั่ว ถ้าไม่ชอบใจเล็กมันก็บ้าเล็ก ไม่ชอบใจใหญ่มันก็บ้าใหญ่ คือว่าไม่ชอบใจเล็กจิตมันโกรธอารมณ์ขุ่นหน้ามันจักนิ้วผิวไม่สวย อาการที่แสดงออกก็ไม่งามเนี่ยเริ่มบ้าเล็ก ถ้าไม่ชอบใจใหญ่มันทนไม่ไหวปากด่ามือตี นี่เป็นเป็นว่าบ้าใหญ่เพราะไม่ชอบใจใหญ่ และอารมณ์ที่ไม่ชอบใจมันเป็นปัจจัยของความสุขหรือความทุกข์ นั่งนึกอารมณ์ที่ไม่ชอบใจนี่มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ความสุข ทุกข์ตรงไหนล่ะ ถ้าโกรธเขาขึ้นมาแล้วกินไม่ได้นอนไม่หลับ คิดไว้เสมอว่าเมื่อไรกูจะฆ่ามันให้ได้เนาะ เมื่อไรเราจะทำร้ายมันให้ได้เมื่อไรจะแกล้งให้มันชิบหายเสียให้ได้ นั่งคิดนอนคิดคิดมากเท่าไรอารมณ์ฟุ้งซ่านใจก็ไม่เป็นสุขมีแต่ความเร่าร้อน นอนก็เลยไม่หลับ เมื่อนอนไม่หลับมันก็กินไม่ได้ แล้วใครตายก่อนล่ะ คนที่ถูกโกรธตายก่อนหรือว่าคนที่โกรธตายก่อน ถ้าบังเอิญคนที่เขาถูกโกรธเขายังไม่รู้เขานอนหลับสบายกินได้นอนหลับจิตเป็นสุข เราก็มีแต่อารมณ์กระสับกระส่ายหาความสบายไม่ได้มีแต่ความเร่าร้อน เมื่อนอนไม่ได้กินไม่หลับเอ้ยขอโทษนอนไม่หลับกินไม่ได้ กำลังกายมันก็ทรุดโทรมผายผอมลงไปทุกวัน ประสาทก็เริ่มมีอาการเสื่อมจิตมีกำลังใช้มากเกินไปประสาททนไม่ไหวในที่สุดก็โทรม โทรมแล้วก็ตาย มีประโยชน์ไหม ถ้าสมมติว่าเราแย่ฆ่าเขาได้นี่เราจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ คนที่เราให้ทำให้เราไม่ชอบใจฆ่ามันซะเลย ไม่เอาไว้เฉพาะหน้าขืนอยู่ร่วมโลกกันไม่มีความสุข ถ้าเราฆ่าได้โดยสะดวก เขาไม่ต่อสู้ ก็ลองนึกถอยหลังมาว่ามันจะสุขหรือมันจะทุกข์ เพราะคนในโลกนี้ไม่มีแต่เขากับเราสองคน มันมีคนอื่นอยู่ด้วยถ้าเราไปฆ่าเขาตายญาติพี่น้องของเขาเพื่อนที่รักของเขา ก็จะสร้างความแค้นเคืองให้เกิดขึ้นกับเรา ตอนนี้เราก็ต้องคอยหลบคอยระวังเกรงว่าเขาจะมาแก้มือ หรือมิฉะนั้นคนที่รับอาสาแก้มือที่มีความสำคัญก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะต้องจับเราไปขังหาว่าเป็นอาชญากร หมดอิสรภาพ หมดความสุข และต่อไปเจ้าหน้าที่ฝ่ายตุลาการคือศาลก็ตัดสินเข้าคุกเข้าตารางและถูกประหารชีวิต เนี่ยการที่เราโกรธแต่ทำได้ตามความประสงค์ของเรามันก็เป็นความทุกข์ เราจะนั่งโกรธทำอะไรกันล่ะ ก็คนที่เขาสร้างเขาทำไม่ดีด้วยทางกาย พูดไม่ดีเพราะทางวาจาก็คนพวกนั้นมันคนบ้า เราก็นั่งคิดว่าไอ้พวกคนบ้าเนี่ยจะไปถือมันทำไมโบราณท่านบอกว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา เขาบ้าอะไรบ้าอำนาจวาสนาอยากจะเป็นคนเก่ง บ้าความอิจฉาริษยาคนอื่นอยากจะดีแต่ผู้เดียว รวมความว่าบ้าทำลายความสุขคือทำลายความเป็นมิตร คนประเภทนี้ปัญญาไม่มีจะคิดมีอารมณ์บ้าเข้าครองใจ ไอ้คนบ้าประเภทนี้มันไม่มีความสุขมันมีแต่ความทุกข์ตลอดกาลตลอดสมัย ทำไมเราจะต้องบ้าตาม ตอนนี้ต้องหันมาเมตตาตัวเราเองก่อนบอกโอ๋หนอ คนนี้ช่างโง่เหลือเกิน เขาไม่น่าจะทำลายความเป็นมิตรของเราถ้าเขาเป็นมิตรกับเราเขายังมีความสุข เขาจะไม่มีอะไรมาเป็นเครื่องทุกข์เพราะเราไม่ได้เป็นศัตรูการที่เขาประกาศเป็นศัตรูกับเรานี่เขาตัดความสุขกับคนไปพวกหนึ่งไม่ใช่เฉพาะเรา เพราะพวกของเราอีกหลายคนที่ต้องเกลียดเขาเป็นศัตรูกับเขา และถ้าเราไปโกรธกับเขาด้วยมันจะช่วยให้มีความสุขไหมมันก็ไม่มีความสุข อาการที่เขาแสดงออกด้วยความไม่พอใจมันสร้างให้เราแก่เร็วลงไปไหม ถ้าเราอ้วนอยู่มันทำให้ผอมหรือเปล่า เราเป็นคนร่างกายแข็งแรงทำให้เราป่วยหรือเปล่าถ้าเราไม่รับสักอย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรมาถึงเรา เรานอนเป็นสุขแกอยากจะด่าบ้าไปคนเดียวก็ด่าไปคนเดียวมันบ้า ยิ่งนินทาว่าร้ายเขามากเท่าไรชาวบ้านเขาก็เลยเขาเกลียดมากเท่านั้นเราก็เฉยเสีย ต้องดูตัวอย่างพระพุทธเจ้าใครว่าอะไรท่านก็เฉย ตัวเฉยตัวนี้แสดงว่าพรหมวิหารสี่ตัวสุดท้ายเรานำมาใช้ เรานึกเมตตาว่าคนนี้ไม่ควรจะสร้างศัตรูสงสารคิดว่าถ้าเขามีเป็นมิตรเราก็ยังมีความสุข นี่เขาต้องมีความทุกข์เขาประกาศตนเป็นศัตรูกับเรา ใช้ข้อท้ายอุเบกขาเข้ามาระงับกับอารมณ์ของใจ ว่าใครเขาจะบ้ายังไงก็ช่างเขาเราจะไม่ดีเราจะไม่ชั่วเพราะคนรักหรือคนเกลียด เราจะดีหรือจะชั่วจะมีความสุขหรือความทุกข์ที่อาศัยความสงบของจิตคือไม่รับทั้งชั่วไม่รับทั้งดี คือว่าไม่รับทั้งคำสรรเสริญและนินทาเป็นสำคัญ เราจะขอยึดคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาคืออุเบกขาความวางเฉย ทำใจให้เป็นสุขนึกสนุกว่าเออหนอโลกนี้ยังมีคนบ้าอยู่มาก ถ้าหากว่าเราบ้าตามเขาเมื่อไรตายเราก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ ถ้ากำลังใจของเราเป็นสุขไม่ถือคนบ้าไม่ว่าคนเมาช่างเขาเขาอยากจะตกนรก เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ต่อไปข้างหน้ามันเป็นเรื่องของเขาเราขอเอาความสุข เพื่อยอมจิตสงบไม่ยอมรับนับถือคน วาจาของคนชั่วประเภทนั้น คิดตามแบบขององค์สมเด็จพระพักวันที่ตอบกับพราหมณ์ พราหมณ์หาด่าพระพุทธเจ้าหาพระพุทธเจ้าแพ้เพราะไม่ตอบ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าฉันคิดว่าคนที่ด่าฉัน แล้วฉันด่าตอบฉันคิดว่าฉันเลวกว่าคนที่เขาด่าฉัน นี่เป็นอันว่าคนที่ด่าเราว่าเราทำให้เราไม่ชอบใจเขาเลวเราจงอย่าเลวมากกว่าเขา ถ้าเราไม่ยอมรับเสียเพียงใดเขาก็เลวแต่ผู้เดียว เป็นอันว่าถ้าจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทคิดไว้อย่างนี้ความเป็นพระอนาคามีก็เกิดขึ้นกับท่าน จะรู้ได้ต่อเมื่อบุคคลใดด่าจิตเรามีความสุข ไม่สะทกสะท้านในคำด่า เมื่อเขายังด่ามากออกท่ามากแล้วยังคิดว่าโอ้ยนี่มันบ้ามากอย่างนี้ เราไม่เอาด้วยไม่ยอมบ้าแล้วอย่างนี้ชื่อว่าท่านปฏิบัติตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว อาศัยพรหมวิหารสี่เป็นพระอนาคามีได้สบายอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลาการที่จะแสดงกันพูดกันก็หมดแต่เพียงเท่านี้ สำหรับต่อนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี